สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะสำหรับชาวราศีเมษจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 21 เมษายนนี้นะคะ มาดูกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้าง แหมไพ่ใบแรกก็ The Emperor มาเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ ไพ่ของความ มีพลังมีอำนาจนะ มันยังหมายถึงการเป็นผู้ใหญ่ความรับผิดชอบได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ติดตัวเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเหมือนเรามี power อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือแบบชี้เป็นชี้ตายสั่งเป็นสั่งตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะหมายถึงว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตตัวเราอะไรประมาณนั้นอาจจะไปถึงพ่อแม่เราก็ได้อาจจะถึงหัวหน้าก็ได้หรืออาจจะไปถึงหน่วยงานราชการก็ได้เพราะในช่วงนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับอำนาจอะ ที่เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเรามีไพ่6เหรียญมาอีกนะเพราะฉะนั้น อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเทียบเกี่ยวข้องกับข้าราชการนี่ก็ <laughs> อาจจะต้องมีแบบ หมายถึงรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายเงี้ยอาจจะไปถึงของขวัญของกำนันก็ได้เพราะมันเป็นช่วงปีใหม่ไงมันอาจจะเราอาจจะต้องให้ของกำนันผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เนี่ย ประมาณว่าเอาอะไรไปให้เขาอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกได้รับคำชื่นชมยินดีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ให้ความรู้สึกเหมือนเข้าหาผู้ใหญ่ก็จะดีแล้วชีวิตจะดีขึ้น <laughs> ไพ่เดอะมูนก็มีอีกแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาให้นี่ก็ให้หวังผลน่ะไม่ได้แบบ <laughs> เนี่ยเห็นไหม มันให้ความรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราแบบบางทีนะมันอาจจะเป็นเรื่องของการงานเพราะนั่นคือเนี่ยช่วงเทศกาลปีใหม่มันเป็นเทศกาลการให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไปถึงส่วนใหญ่ก็คือนอกจากจะแบบ ให้ญาติพี่น้องให้คนรักอะไรเงี้ยมันก็ยังหมายถึงเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่ หน่วยงานหรือบริษัทนะคะที่แบบว่าเราเป็นคู่ค้ากันอะไรก็ประมาณนั้นนะคะในช่วงนี้ ก็แต่ว่าตัวนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเราด้วยเนาะมันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เขาเรียกผลประโยชน์ต่างตอบแทนก็จะเป็นลักษณะนั้น บางคนถามว่าเราเริ่มโบนัสมันน่าจะของเดือนที่แล้วนะไม่ใช่ของเดือนนี้แต่ว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการ เข้าหาผู้ใหญ่มากกว่าการไหว้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคือจริงๆแล้วเนี่ย มันมีทั้ง มันให้ความรู้สึกเป็นความหลากหลายของเราค่อนข้างที่เยอะหลากหลายมีมาทุกชุดเลยนะ <laughs> ทั้งดาบทั้งไม้เท้ามันให้ความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะคิดที่จะทำนะคะเราเหมือนกับว่าเป็นการ มองไปที่อนาคตมากกว่าเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยการให้ในครั้งนี้นะคะหรือค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองว่า มันต้องประสบผลสำเร็จเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าให้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอสมมติว่าเวลาที่คุณไปคอนแทคกับบริษัทไหน หรือดีลอะไรกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะหมายถึงคนที่ เวลาที่เราจะไปเจรจาธุรกิจเราก็ต้องไปเจรจากับคนที่เขามีอำนาจในการตัดสินใจถูกต้องไหมคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย เวลาที่เราไปดีลหรือไปติดต่อคนคนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้งานกับเขาอะ แต่เหมือนกับว่าไม่ได้งานก็ไม่เป็นไรก็เข้าไปทำความรู้จัก ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่า จะต้องได้เลยเหมือนกับว่าเราเอาอะไรไปให้เขาแล้วเขาจะต้องแบบช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะเรื่องบางอย่างมันต้องอาศัยระยะเวลาในการทำความรู้จักตีสนิทตีซี้กันไปก่อนอะไรประมาณนั้นอย่างน้อยเราก็จะได้เรียนรู้อุปนิสัยใจคอเรียนรู้เรื่องของแบบ ความต้องการอะไรอย่างเงี้ย นะก็เอาไปว่าหวานเพื่อหวังผลว่างั้นเถอะก็จะลักษณะนั้นเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ใช้เวลานานสักนิดนึงนะสำหรับคนคนนี้นะคะ สำหรับคนคนนี้ที่เราต้องไปดีลไปเจรจาด้วยอะไรเงี้ยต้องใช้เวลานานนะคะนานนานพยายามค่อนข้างที่จะนาน ซึ่งแน่นอนบางครั้งเนี่ยคือแบบ เนื่องจากว่าเวลาที่คุณมี2ใบนี้มาด้วยมันให้ความรู้สึกแบบมันอาจจะเป็นแบบมีนอกมีในคือเขาเรียกอะไรเวลาเรียกเราให้อะไรใครเราก็มีเจตนาอยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะแล้วคนอื่นเขาก็คงรู้แหละว่าเรามีเจตนาอะไร ใช่ไหมอย่างพวกเงินใต้โต๊ะเอยพวกอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเทาๆอะไรพวกเนี้ยนะคะ เวลาที่เราเอาเงินเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในวงจรในลักษณะแบบนี้เนี่ยผลประโยชน์ต่างตอบแทนเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้าคุณไปผิดวิธีไปผิดทางอ่ะเนี่ย นึกออกไหมให้จ่ายเงินใต้โต๊ะเนี่ยนะคะหรือไปยัดอะไรบางอย่างให้คนอื่นให้หวังให้คนอื่นเขาช่วยเนี่ยบางทีคือเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเราในสิ่งที่เราอยากจะได้หรือสิ่งที่เราคาดหวังก็ได้ ซึ่งตัวนี้มันเหมือนกับเป็นอะไรที่เราเองก็ต้องเข้าใจแล้วต้องทำใจยอมรับด้วยว่าธรรมชาติเป็นแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำใน สิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรน่ะซึ่งรู้ทั้งรู้นะ ก็ไม่ควรทำ นะคะลักษณะไพ่ก็จะเป็นแบบนั้นคือถ้าเราให้เนี่ยให้ด้วยใจจิตใจที่ดีเนี่ย อันนี้จะดีกว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีกว่าแต่ถ้าคุณให้เพื่อที่จะหวังอะไรตอบกลับคืนมาอันนี้จะลำบาก จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งจริงแล้วก็เราเองก็ต้องชั่งน้ำหนักดูนะว่ามันควรหรือไม่ควรอะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นสินน้ำใจที่ให้มาด้วยใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยความบริสุทธิ์ใจมันย่อมจะ ดูออกใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนก็ดูออกแล้วมึงตอแหลไม่ตอแหลอ่ะมึงจริงใจไม่จริงใจอ่ะหรือทำเพื่อผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยคนเขาดูออกนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำใช้คำนี้ดีกว่านะอย่าหาทำนะคะเพราะว่าเรารู้เขาก็รู้รู้เขารู้เราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็ เขาก็ไม่จำเป็นต้องสัญญาอะไรกับเรานะพูดถึงอ่ะใช่ป่ะคะเพราะคุณมาผิดวิธีแล้ว เริ่มต้นก็ผิด <laughs> ถูกไหมพอเริ่มต้นผิดอะไรๆมันก็จะไม่ได้ดังใจเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะคะคุณจะไปบอกว่าคนอื่นเขาแบบ คือเหมือนกับแบบ เขาเรียกอะไร <laughs> อยากคิดเข้าข้างตัวเองใช้คำนี้ดีกว่าอยากคิดเข้าข้างตัวเองเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราผิดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากที่คนอื่นเขาจะช่วยเพราะฉะนั้นเอาละอันนี้ให้เรามาระวังเอาไว้นะคะการช่วยเหลืออะไรก็ตามที่มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องผลประโยชน์ต่างตอบแทนอะไรพวกนี้นะคะแล้วไปไม่ถูกวิธีบางทีเนี่ยก็คือแบบมันก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปเจรจาอะไรกับใครจะไปดีลอะไรกับใครเนี่ยก็ไปตามระบบระเบียบ นะคะเนี่ย มันถึงระบบระเบียบและหลักเกณฑ์นะคะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะดีกว่า นะคะ เงินก็อาจจะไม่ได้ช่วยเรานะ <laughs> ใช่ไหมโดยทุกวันนี้สังคมมันยิ่งแบบ หน้าใหญ่เนี่ยนะทุกคนน่ะเขาไม่มีใครแบบบางทีถ้าช่วยแล้วซวยก็ไม่คุ้มอ่ะ ใช่ป่ะคะเพราะเดี๋ยวนี้มันโลกมันไปไวมากนะ หูตาสับปะรดใช่ไหมใครจะไปรู้ล่ะว่าวันใดวันหนึ่งเราจะโดนก็ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะแบบโดยเฉพาะถ้าเกิดตัวเรานะถ้าเราเป็นผู้ใหญ่นะถ้าหมายถึงตัวเราเนี่ยเวลามีใครมาขอความช่วยเหลืออะไรบางทีเราก็ต้องพิจารณา นะคะพิจารณาให้ดีก่อนนะคะว่ามันแบบ มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ด้วยนะใดๆก็ตามเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะถ้าคุณทำอะไรที่มันแบบ สองแง่สามง่ามอ่ะมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์มีเจตนาที่จะขี้โกงหลอกลวงคนอื่นชาวบ้านเขาเนี่ยให้ระวังเอาไว้นะคะ ตรงนี้มันจะส่งผลเสียหายมากกว่า แล้วก็ต้องมานั่งแบบยิ่งถ้าเป็นตัวเราถ้าเราเป็นคนทำนึกออกไหมแล้วถ้าเราเป็นคนทำเนี่ยมันก็จะกลายว่าทีนี้ต้องมาหาเรื่องแก้ตัวแก้ต่างอะไรให้กับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะคะเขาเรียกอะไรเสียประวัติอ่ะ นั่นแหละแล้วเราก็ระวังนะเวลาเรื่องการทำงานนะคะ แต่ได้ก็ตามเนี่ยสิ่งที่การทำให้ถูกต้องตามกฎกติกามารยาทเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วนะแน่นอนว่าบางครั้งบางคราวบางคนโอ้โหแบบมันโตยากอ่ะบางคนบอกว่าถ้าไม่ยัดไม่อะไรมันก็ไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเราคิดแบบนี้อ่ะบางทีมันก็พูดยากอ่ะพูดตรงๆนะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่คุณ เวลาที่เราอยากได้อะไรบางอย่างแล้วก็เอา ผลประโยชน์เข้ามาแบบ เป็นตัวหลอกล่ออะไรเงี้ยบางที เราก็ต้องยอมรับผลมันที่ตามมาด้วยนะ ถามว่ามันแย่มันบางเรื่องนะต้องบอกไว้ก่อนนะบางเรื่องอ่ะมันอาจจะไม่ได้แย่แต่ว่าเวลาคุณมี10ดาบตรงนี้เนี่ยแปลว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไงไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ดีนะ บอกให้เรื่องของการหลอกลวงบอกให้เรื่องของอะไรที่มันไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญา อะไรที่แบบรับปากไว้แล้วเราไม่ทำตามนั้นนะมันมีโอกาสที่จะมาพลาดบ่อย แล้วเวลาพลาดมาเนี่ยคือแบบมันเสียไปหมดเลยแล้วถ้ามีคนจับผิดได้อะไรมันก็จะแย่คือแย่ทั้งเราแล้วก็แย่ทั้งไอ้คนที่เราอยากให้เขาช่วยเราด้วยนะ มันก็จะแย่กันไปทั้งหมดเพราะนั้นก็เอาระมัดระวังแล้วกันนะคะเรื่องการโกหกหลอกลวงเรื่องการไม่เป็นไปตามแบบ คำมั่นสัญญาอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ดีกว่าในช่วงนี้ปีใหม่แล้วโอ้มีโอกาสจะได้งานใหม่จริงๆไพ่งานใหม่ไม่ได้ขึ้นนะแต่มันให้ความรู้สึกว่าเราเนี่ย แลดูว่าจะต้องใช้ความมานะอดทนและความพยายามเนี่ยมานะอดทนพยายาม <laughs> ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางทีมันยังหมายถึงตรงเนี้ยไพ่เนี้ยจะดีตรงที่ว่าได้โปรโมทเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นหรือการโปรโมชั่นอะไรพวกนั้นแต่อย่างที่บอกนะคะว่า เวลาที่เราจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีความขยันขันแข็งมานะอดทนแค่ไหนซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีการแบบแข่งขันกันอย่างไอ้ไพ่นี้มันคือการแข่งขันด้วยนะคะ แข่งขันบางทีบางคนเนี่ย เขาไม่อยากที่จะแบบ เขาอะไรคือ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีกันด้วยไพ่ตัวเนี้ยนะคะ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นการใส่ร้ายป้ายสีอะไรพวกนี้มันก็จะเข้ามา ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบเนี่ยเวลาที่เราอยากจะได้มันก็จะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาเราอยู่ตลอดนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีผลงานที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะแต่ก็แน่นอนแหละมันก็ต้องมีคนคอยจับผิดอยู่เสมอๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราเองก็ต้องพยายาม defend นะคือเราต้องพยายามแก้ต่าง ให้กับตัวเองคือต้องอยู่ให้เป็นอ่ะ ต้องพูดให้เป็นด้วยต้องรู้เหมือนกับว่าคือเขาคล้ายๆกับว่าไอ้ ผลงานของใครของมันอะอะไรที่มันเป็นผลงานของเราอะเราก็ต้องพยายามพูดให้นี่มันเป็นส่วนของเรา มันเป็นความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยคือก็ต้อง defense งานของตัวเองเพราะบางคนอาจจะมีการแอบอ้าง นะคะอย่างที่บอกไงบางทีเรื่องของ มันเรื่องของผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีเนี้ยนะคะมันก็มีโอกาสที่เราเองจะต้องแบบคล้ายๆกับมันอาจจะออกแนวไปเป็นแบบ present ก็ได้นะการนำเสนอผลงานอะไรอย่างเงี้ยหรือซึ่งอาจจะมีคนแบบ ขัดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรา present อยู่ก็มีคนขัดขึ้นมาว่าอันนี้มันอย่างนี้อันนี้มันจะมีข้อสงสัยนู่นนี่นั่นว่าทำเองจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะบางทีก็อาจจะไม่คิดว่าเราเป็นคนทำก็ได้ทั้งที่เราแบบตลับขัดตะนอนทำอะไรเงี้ยทำปั้นโปรเจกต์หรือผลงานอะไรบางอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำเองเนี่ยแหละแต่ว่าคนอื่นเขาไม่เชื่อประมาณนั้นอันนี้เราก็ต้องรู้จักที่จะ present คือต้องหาเขาเรียกต้องตั้งรับให้ดีอะ แน่นอนว่าคนเขาพยายามหาจุดจับผิดอะของเราอยู่ตลอดเราก็ต้อง รับมือนะคะกับสถานการณ์พวกนี้ต้องแก้สถานการณ์ให้ได้นะคะตรงนี้นะมันก็เหมือนกับบททดสอบอีกอย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรือไม่คุณควรที่จะได้เงินเดือนขึ้นหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะต้องหาทาง present ตัวเองให้ได้แล้วต้องหาทางที่จะแก้ต่าง defense ด้วย ว่าฉันทำเองฉันไม่ได้โกหกฉันไม่ได้ไปแอบเอาของใครมาฉันไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไป copy ชาวบ้านมาอะไรเงี้ย <laughs> นี่ระวังนะคะจริงๆอ่ะบางครั้งคือมันก็มีหลายสายอาชีพนะที่แบบ ก็ง่ายอ่ะที่แบบไป copy ของชาวบ้านนะแล้วก็มา modify นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เราดูดีอะไรเงี้ยเราก็มาเคลมว่าเป็นของตัวเองเนี่ยมันมีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ จะไปเอาก็กรุณาหนึ่งคือเอาได้นะคะ copy idea เนี่ยได้แต่ว่าต้องให้เครดิตนะและสิ่งที่สำคัญคือการที่แบบต้องพัฒนามันขึ้นมาด้วยอ่ะไม่ใช่แบบว่า ลอกเข้ามาทั้งดุ้นเลยอันนี้ก็ไม่ค่อยดี <laughs> นะคะคือไม่ใช่แบบว่าคือคนสมัยนี้มันทำงานง่ายไงก๊อปปี้ชาวบ้านมันง่ายสุดบางทีไอ้คนที่เราไปก๊อปปี้เขาก็จะก๊อปปี้มาจากที่อื่นอีกทีก็ได้นึกออกไหมมันก๊อปปี้กันไปทอดๆอ่ะ แต่ใดๆก็ตามนะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเอามาทำให้มันแบบ มันต้องมีอะไรเปลี่ยนอ่ะไม่ใช่ก๊อปปี้แล้ว มึงนึกออกไหม cut and paste นึกออกไหม copy and paste ไหมไม่ใช่ลอกมาทั้งตัวโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะออกแนวน่าเกลียดนะคะ น่าเกลียดนิดนึงอย่างน้อยก็ต้องมาโมซะหน่อย โมแล้วมันทำให้มันดูแบบหรือไม่ก็พัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั่นคือ มันก็พูดไม่ได้ว่าแม้จะเป็นต้นฉบับ original เลยมันไม่ใช่ต้นฉบับก็อาจจะไปเอาไอเดียของชาวบ้านมาแต่ว่ามาทำต่ออะไรประมาณนั้น ซึ่งโลกทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นแบบนี้แหละมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไงถ้าเอามาก็ต้องให้เครดิตนะคะนั่นอย่างน้อยก็เป็นการ respect คนอื่นนึกออกไหมเรา respect คนอื่นเวลาที่แบบ เราไปเอาของชาวบ้านมาก็ต้องให้เครดิตเขาบางทีคนอื่นเข้ามาเอาของเราเขาก็ต้องให้เครดิตเราลักษณะนั้นนะคะ มันคือผลงานใครผลงานมันไงคือเขา บางคนเขาอาจจะไม่ได้แบบห้ามใช่ไหมจริงๆมันห้ามยากนะแต่ว่าการให้เครดิตเป็นการให้เกียรตินะคะก็จะถือว่าเป็นการแบบ co เลยทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยจะดีกว่าเนาะ เรื่องผลประโยชน์ก็ว่ากันไปนะคือจริงๆมันเดี๋ยวนี้สายที่เราพวก content creator เยอะอะ copy กันไป copy กันมานึกออกไหมแต่ว่าก็คือมีการให้เครดิตไง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวข้องก็คือก็ต้องมาตกลงเจรจากันเพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวข้องกฎหมายเนี่ยการแบ่งสรรผลประโยชน์นึกออกไหมเวลาเราทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยเวลาที่มันสิ่งที่เราทำมันประสบความสำเร็จเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไป เนี่ย ทำงานร่วมกันเนี่ยดีกว่าดีลกันอ่ะดีกว่านะคะแล้วอย่างเงี้ยมันคือไปมันก็ได้ด้วยกันนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเวลาที่แบบอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะพูดปากเปล่าไม่ได้คุณต้องทำมาเป็นรูปของแบบของสัญญาเพราะไม่งั้นเนี่ยคือมันไม่ชัดเจนพอมันไม่ชัดเจนนะมันก็มีโอกาสที่จะแบบเนี่ยผิดปากบิดพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่แบบ มาผิดใจกันทีหลังได้ด้วยเพราะฉะนั้นทำเป็นสัญญาดีที่สุดนะคะชัดเจนสุดนะคะทำให้มันถูกต้องนั่นเองจ้ะนี่เป็นเรื่องของการทำงาน นะจริงๆแล้วถามว่าถ้ามีโอกาสได้งานใหม่จริงๆงานใหม่มันไม่ได้ขึ้นนะแต่มันหมายให้ความรู้สึกว่าเราต้องพยายามทำไอ้ที่เราทำอยู่แล้วนี่แหละให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีทักษะหรือไม่มี skill หรือไม่พออะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องฝึกให้มันมากขึ้นนั่นเองรู้จักพัฒนาตัวเองอ่ะไพ่ตัวนี้ไม่ได้บอกเรื่องของการพัฒนานะ การพัฒนาต้องใช้เวลานานซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะสำเร็จใช่ป่ะบางคนก็ล้มเลิกไปก่อน มันนานไง แต่ท้ายที่สุดแล้วคือมันอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะถ้าเกิดว่าเรายังมุ่งมั่นตั้งใจมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่แน่นอนว่ามันไม่ได้มาง่ายๆอ่ะไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> นึกออกไหมแต่ละคนอ่ะเอาคุณดูเหอะแต่ละคนเนี่ยกว่าเขาจะแบบชำนาญกว่าจะเชื่อเขาฝึกมาตั้งเท่าไหร่ เขาทำมาตั้งกี่ครั้งใช่ป่ะกว่าจะได้กว่าจะสำเร็จใช้เวลานะคะ คือแบบช้าๆได้พร้าเล่มงามมาพูดอย่างนี้เนี่ย ยิ่งฝึกเท่าไหร่ความชำนาญมันยิ่งเยอะยิ่งความชำนาญเยอะค่าตัวมันก็จะสูงขึ้น นึกออกไหมมันก็เป็นลักษณะนั้นนะคะนี่คือโลกมนุษย์เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะนั้นเราเองก็เป็นมนุษย์ <laughs> เราก็ต้องทำไปตามกฎเกณฑ์ที่มันเป็นอยู่นะไม่มีหรอกไอ้ประเภทแบบทำงานแบบลวกๆฉับฉวยแล้วจะได้เงินเยอะๆไม่มียกเว้นคุณไปโกงเขาอะ ตอแหลโกหกอีกเรื่องนึงพวกนี้รวยเร็วใช่แต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ จะย้อนกลับมาหาตัวเองอยู่ดีนะคะก็จะลักษณะนั้น นะเพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานขยันอดทนนะคะตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนตัวเองสม่ำเสมอเนี่ยใดๆก็ตามพวกนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนในอนาคตร่ำรวยด้วยมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงเนี่ยเห็นไหมมีชื่อเสียงที่แบบเป็นที่ยอมรับด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องอาศัยเวลาทั้งนั้นแหละนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนาะ อย่างนั้นจะดีกว่านะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์กันบ้างนะคะคือ Emperor มันขึ้นติดตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะในเรื่องของความรักนี่คือแบบไพ่ใบนี้มันจะดีในลักษณะที่แบบโอเคเรา คือถ้าหมายถึงตัวเรานะตัวเนี้ยถ้า Emperor หมายถึงตัวเราแปลว่าเราเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ นะเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยฉันรับหมด อะไรประมาณนั้นคือดูแล สมาชิกภายในบ้านอะไรประมาณนั้นเป็นคนที่ขยันทำงานทำมาหากินนะคะแต่แน่นอนว่าคนประเภทนี้บางทีเนี่ยคือแบบทำแต่งานมุ่งแต่งานแล้วมักจะเอาตัวเองเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นในบางครั้งหลายๆคนเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรากับความคิดของเรานะคะถึงแม้ว่าเราจะรับผิดชอบทุกอย่างนะคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าเรื่องเงินก็อีกเรื่องนึงเรื่องความรู้สึกก็อีกเรื่องนึงตรงต้องแยกกัน นะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันดูแลทุกคนนะทุกคนต้องทำตามที่ฉันสั่งอะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็ไม่คิดแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะอย่างเช่น คนที่พ่อแม่ชอบสั่งลูกเนี่ยถามว่าลูกชอบไหมลูกก็ไม่ชอบนะเพียงแต่ว่าบางครั้งลูกอาจจะไม่ได้พูด ใช่ไหมคะอาจจะเก็บกดเอาไว้ในใจอย่างเงี้ยก็ได้สำหรับบางบ้านเป็นอย่างนั้นแล้วท้ายสุดแล้วคือแบบ เขาก็อาจจะแบบ มันก็จะมีคำพูดไปว่ามีลูกอะเลี้ยงได้แต่ตัวแต่หัวใจเลี้ยงเขาไม่ได้เพราะนั้นคือเขาอยากจะใช้ชีวิตยังไงสุดท้ายแล้วเวลาเขาโตก็ต้องไปจากเราอยู่ดี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องแบบก็ต้องทำใจในระดับหนึ่งว่าเราเลี้ยงได้แค่นี้แหละที่เหลือคือเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองต่อไปเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่เขาตลอดชีวิตใช่ไหม โดยธรรมชาติมนุษย์ถ้าเกิดไม่ได้เกิดมีอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรขึ้นมานั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่เกิดก่อนก็ต้องตายก่อน <laughs> เป็นลักษณะนั้นใช่ไหมเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือคนที่พ่อแม่ก็ต้องแบบทำยังไงให้เขาแบบสามารถที่จะเติบโตและดูแลตัวเองได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ก็อยู่ลักษณะนั้นมากกว่า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ตัวเราตัวเนี้ยคนนี้เข้ามามีอิทธิพลก็จะหมายถึงพ่อแม่เรา ถ้าเป็นเด็กน้อยหน่อยก็เป็นพ่อแม่ที่เข้ามามีอิทธิพลในการดูแลรับผิดชอบตัวเราเราก็มีหน้าที่เรียนให้สำเร็จนะคะ เรียนให้สำเร็จบางคนนี่อาจจะยังไม่เห็นอนาคตอ่ะ ยังมองไม่เห็นอนาคตสักเท่าไหร่ ยังไม่รู้จะไปทำอะไรด้วยซ้ำไปยังไม่เข้าใจตัวเองยังไม่รู้ความต้องการของตัวเองว่าอยากจะทำอะไรแต่ว่านั่นแหละก็คือนั่นคือความเป็นเด็กน้อยที่ยังไม่รู้หรือบางคนยังไม่รู้ซ้ำว่าเรียนไปเพื่ออะไร เด็กๆก็จะมีคำถามนะเรียนเพื่ออะไรก่อนทำไมต้องเรียน ใช่ไหมคนที่พ่อแม่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะบอกเอ้าถ้าไม่เรียนแล้วจะทำอะไรลูกอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆก็คือในณสังคมปัจจุบันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเปิดกว้างในเรื่องการหาเงินมันเยอะมากช่องทางการหาเงินมันหลากหลาย นะคะแน่นอนว่าไอ้พวกนี้มันขึ้นมาก็เทาๆธุรกิจเทาๆแปลว่าอะไรบางทีทำคอนเทนต์ใช่ไหมทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยถามว่าพวกต้องเรียนไหมไม่พวกนี้ entertain อย่างเดียว ถูกต้องไหมคะแต่ว่าพวกนี้ถามว่าต้องมีไอเดียไหมต้องมีหัว ต้องเป็นคนที่มีไอเดียดีๆอ่ะพวกคอนเทนต์คุณอย่าลืมนะคอนเทนต์เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องจ้างกันนะจ้างคนช่วยกันคิดใช่ไหมคะเพื่อที่จะทำอะไรผลิตออกมาเหมือนกับเป็นแบบเนี้ยหลายๆหลายๆคนอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อคุณไปถึงจุดๆนึงมันก็ตันอยู่ดีต้องการไอเดียใหม่ๆความคิดอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเกิดนี่แหละบางคนบอกไม่เข้าใจว่าเด็กก็จะไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้คือมันช่องทางหามันง่ายไงบางทีมันไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ก็ได้ป่ะ ก็จะลักษณะนั้นบางคนนี่คือเด็กสมัยนี้เนี่ยหาเงินเองก็มีนะเพราะนั่นจะเป็นด้อยค่าก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือแน่นอนว่าการที่เราเป็นคนที่มีความรู้มันก็จะช่วยเราได้โดยเฉพาะเรื่องหลักกฎหมาย คืออย่าคิดเองเออเองสรุปเองไงเพราะมันบางทีคือไม่ได้เรียนอ่ะไม่รู้เหมือนกับข้อกฎหมายเงี้ยบางคนก็ไม่ได้เรียนกฎหมายใช่ป่ะแต่แม้กระทั่งกฎหมายพื้นฐานอ่ะยังไม่รู้เลยว่าอะไรผิดอะไรถูก ยังต้องมานั่งเถียงกันเลย บางทีสิ่งที่เราคิดว่าถูกมันก็ผิด ใช่ไหมเพราะนั่นคือมันมโนกันเองไม่ได้อันนี้ก็คือส่วนที่สำคัญนะบางทีคือเรื่องการศึกษามันก็ยังเป็นประเด็นที่แบบว่ายังคงจำเป็นอยู่นะคะคุณอาจจะไม่ต้องแบบไปเรียนแบบสูงๆกันในนี้ไม่ได้บอกในเรื่องเรียนสูงบางคนจบ คนอยากใช้แค่หลักสูตรพื้นฐานน่ะ แล้วก็ออกมาทำหากินแล้วนะคะซึ่งจริงแล้วแต่ละสภาพเขาเรียกอะไรนะสภาพชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะบางคนพ่อแม่มีปัญญาส่งเสียบางคนไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้บางคนก็ลำบากเพราะฉะนั้นบางปากกระติดถีบเงี้ย นึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็ใดๆก็ตามนะสิ่งที่สำคัญคือยังการเรื่องการศึกษาก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ นะคะไม่ว่าจะเรียนมากเรียนน้อยเนี่ยก็ขอให้รู้เอาไว้จะได้ สิ่งหนึ่งก็คือจะได้รู้เท่าทันคนอื่นนะไม่ต้องให้คนอื่นเข้ามาหลอกนึกออกไหมเนี่ย ชาวบ้านเข้ามาหลอกง่ายๆบางคนบอกทำงานก็บอกอย่างนี้แหละ ทำงานหาตังค์ แล้วก็มาถูกหลอกนึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอย่างนี้เลยไพ่ขึ้นมาอย่างนี้แหละ คุณจะถูกเขาหลอกง่ายๆอย่างนั้นแหละทำงานแทบเป็นแทบตายเก็บเงิน <laughs> กว่าจะได้ใช่ไหมท้ายสุดถูกหลอกไปง่ายๆเอาไปดื้อๆก็เพราะอะไรเพราะความกลัวไงเพราะความที่เราไม่รู้ไง พอเราไม่รู้เนี่ยก็เนี่ยมันก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย เสมอๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยเอาอย่าเสพแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะคะหาความรู้ให้กับตัวเองบ้างนะคะอะไรที่มันเป็นข่าวสารที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่มันเป็นข้อกฎหมายอะไรที่ควรจะต้องรู้อะนะ ก็คือ สักหน่อยนึงสักนิดนึงจะดีกว่า นะคะเวลาที่เรารู้เท่าทันคนอื่นเราก็จะไม่ถูกหลอกด้วยอันนั้นก็จะดีนะอ่ะ ไหลไปไกลเลยทีนี้ <laughs> มาดูเรื่องความรักของแบบหนุ่มสาวเนี่ยโอเคเรื่อง in love เนี่ยนะคะสักทีหนึ่งนะคะสักทีหนึ่งคนโสด คนโสดเนี่ยคือในเรื่องของประเด็นเรื่องของความรักนี่คือโอ้โหคือเรื่องของความรักเนี่ยเจนว่าถ้าคุณเป็นคนโสดจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ป๊อปพอสมควรเป็นคนที่มีความโตเกินอายุนะคะมีความโตเป็นอายุมีความรับผิดชอบอย่างชีวิตตัวเองค่อนข้างสูงนะคะมีคนชื่นชมชื่นชอบเยอะนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่ คือเหมือนคุณเก่งด้านหนึ่งแต่คุณจะด้อยอีกด้านหนึ่ง คุณจะไม่ค่อยรู้เท่าทันเพราะนั้นเนี่ยเวลาคนโสดเนี่ยมีเงินเยอะมักจะมีคนเข้าหา คนเข้าหาแล้วคุณก็เป็นพวก สายเปย์ใจสปอร์ต นึกออกไหมมีตังไง สายเปย์เพราะนั้นบางทีก็จะมีคนอย่างเงี้ยพากินพาเที่ยวพาอะไรบ่อยนะคะแต่ว่าถามหาคนจริงใจยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนี่ใช้เงินเก่ง ใช้เงินเก่ง นะคะก็ระมัดระวังหน่อยคือจริงๆแล้วเดินซื้อความสุขไม่เป็นไรแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะมันทำให้คนอื่นเขามองว่าเรา แลดูจะเป็นเหยื่อตัวอ้วนอ่ะถึงกับปลาตัวอ้วนอ่ะนึกออกไหมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้คนอื่นเขาติดความคิดแบบนั้นเพราะไม่งั้นไอ้คนนี้มันจะกลายเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไง มันไม่ได้มาอะไรกับเราเขาไม่ได้จริงจังจริงใจอะไรกับเราหรอกแต่ว่าแบบยกยอปอปั้นอ่ะเข้าใจป่ะอีนี่ก็บ้ายอนึกออกไหม <laughs> เห็นเขายอหน่อยอีนี่ก็เปย์อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงบ่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้เรามาระวังนะคะ เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นมันการควบคุมค่าใช้จ่ายยังไงก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับตัวเรานะคะเก็บตังค์เอาไว้ดีกว่านะอย่าเพิ่งรีบใช้นะคะโดยเฉพาะอะไรที่มันไร้สาระ นะคะอันนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้นิดนึงเนาะทีนี้สำหรับ คนที่มีแฟนอยู่แล้วคนที่มีแฟนยังมี10ดาบมีเดอะมูนมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แปลว่ามีคนนี่ย่องเข้ามา มีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเรานั่นแหละนะคะซึ่งจริงแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลมีอำนาจ นะคะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเรานะคะอาจจะเป็นคนที่แบบในที่ทำงานเราอาจจะเป็นหัวหน้างานเนี่ยมาเจาะแจ๊ะเนี่ย แล้วมันระวังเอาไว้นะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะเพราะฉะนั้นคืออย่าอยู่คนเดียว อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะให้แฟนมารับอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จะได้รู้ว่าเรามีแฟนแล้วแต่จริงๆคุณจริงๆเนี่ยลักษณะนี้คือต่อให้รู้ว่ามีมันก็จะเอานะเพราะฉะนั้นมีแฟนให้ดูแลแฟนตัวเองให้ดีๆนะคะ <laughs> คือแบบบางทีมันมีประเด็นง่ายๆอ่ะแล้วที่สำคัญคือบางทีมันได้ไม่คุ้มเสียหรอกนะคะเพราะนั้นก็ ดูกันไว้ คือบางทีอ่ะ มันก็อาจจะหมายถึงบางทีเนี่ยพอมีคนที่มี power มากยังหมายถึงกรณีเนี่ยคือบางทีเนี่ย พอมีคนเข้ามาในชีวิตใช่ไหมเขาอาจจะดูดีกว่าทุกสิ่งด้านทุกด้านอ่ะ นะคะคือถ้าเกิดว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามี position สถานะที่ดีกว่าเราไม่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานการเขาดีกว่าเราหมดเลยเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะที่แฟนเราเนี่ย จะไปอ่ะเข้าใจไหม มีโอกาสสูงมาก เพราะเราสู้เขาไม่ได้ไง รวยไม่ได้ หน้าที่การงานก็ไม่ได้ เปย์ก็ไม่ได้ อันเนี้ยโอกาสเลิกอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะ โอกาสที่จะถูกนอกใจเยอะ ค่อนข้างสูง นะคะ เหมือนกับว่าก็เขาเจอคนที่ดีกว่าเรา ก็จะเป็นลักษณะนั้น เนาะ <laughs> เอาว่าก็รักษาไว้แล้วกันนะ คือบางทีเราอาจจะ รู้ทั้งรู้อ่ะ ว่ามีคนอื่นเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์เรารู้เราพยายามป้องกันแหละ พูดถึงเนี่ยคุณก็พยายาม defense พยายามปกป้อง พยายามป้องกันอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกถ้าเกิดว่า แฟนเราหรือตัวเราอ่ะไม่ได้ยินยอมพร้อมใจอ่ะโอกาสที่จะ success ประสบความสำเร็จในการป้องกันก็จะสูงด้วย ไม่เล่นด้วยพูดง่ายๆถ้าไม่เล่นด้วยก็คือสูง แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเล่นด้วยนี่โอกาสไป ก็ได้เหมือนกัน ถึงจะพยายามป้องกันเนี่ยอันนี้ก็จะลำบาก แต่อย่างที่บอกนะคะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ชั่วครั้งชั่วคราวไง เข้าใจไหมมันยังไม่ได้ชัดเจน คือเขามาอาจจะมาเจาะแจ๊ก็จริงนะแต่ว่า มันยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจะเลิกอะไรประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าสามารถป้องกันได้เนี่ยก็จะดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ ตัดไฟแต่ต้นลมอ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น ซึ่งวิธีการตัดไฟก็ต้องแล้วแต่ว่าเราอยู่ในสภาวะการแบบไหน บางทีถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานอย่างเงี้ย มีอิทธิพลเนี่ยบางทีการลาออกอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ นะคะ ลาออกไม่ไปยุ่งกับมันอย่างเงี้ย นะคะ แต่ก็ต้องดูว่าฐานะทางการเงินเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย ไปหาหรือไม่ก็หางานใหม่อะไรเงี้ย หรือ อาจจะ ให้อยู่ห่างๆอ่ะ จริงๆมันมีวิธีป้องกันหลายหลายวิธีนะ <laughs> จริงๆวิธีป้องกันตัวเองอ่ะนะ โดยเฉพาะที่เกิดว่าการคุกคามทางเพศอยู่นี่จริงๆก็เยอะ การบันทึกวิดีโออะไรพวกเนี้ยมันก็สำคัญ แม้กระทั่งบันทึกเสียงอย่างเงี้ย นะคะ พวกเนี้ยเราสามารถเอาไปร้องเรียนได้ เอาไว้คือป้องกันตัวเองไง คือไม่ได้ว่าเราจะไปทำอันตรายเขาเราแต่ว่า ก็เอาไว้ป้องกันตัวเอง เวลาที่เราเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานพูดไปไม่มีคนเชื่อนะ ใช่ไหม บางทีเขาจะหาว่าเราแบบมีใจนู่นนี่นั่นหาว่าไปอ่อยนึกออกไหมกลายว่าเราผิดโดยเฉพาะผู้หญิงนะ ใช่ไหมหาว่าไปอ่อยผู้ชายเนี่ยอ่อยหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเราผิด เพราะฉะนั้นเราต้องมีหลักฐาน นะคะ บันทึกเสียง บันทึกวิดีโออะไรก็ตามที่มันจะช่วยเราได้ จะดีที่สุดนะ เป็นวิธีการป้องกันตัวเอง จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะคนที่มีแฟนจริงๆคนโสดเองก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคนพวกนี้คือเขา คิดว่าเขาทำได้อะคุณเข้าใจไหมเนี่ยเตรียมเลิกฉันทำได้ฉันไม่ผิดนึกออกไหมคะพวกนี้ชอบทำตัวอยู่เหนือกฎหมายไง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหลักฐานจริงๆมันยาก ยากที่จะเอาผิดคนพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสิ่งที่เราทำได้คือต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะก็จะประมาณนี้นะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ